อัลติสเข้าใหม่นะครับ วันนี้เราอยู่กับ All New Altis All New Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 Hybrid High 1.8 Hybrid High ดูสภาพตัวเบาะให้ก่อนนะ ผมให้ทายเลยคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นแน่นอนนะครับ คันนี้รถปี 2020 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 87,000 นะครับ 487 กิโลนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการป้ายแดงมือเดียวนะครับ แต่ตรงนี้ผมเก็บงานให้นะครับ Cruise Control Adaptive Lane Keep มีให้หมด หน้าจอ touch screen นะครับ เกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับนะแอร์อัตโนมัตินะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็มี Heads Up Display ให้หน้ารถด้วย สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม วันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ คันนี้ไม่ใช่คันเดิมนะ คันนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับ คันที่ทุกท่านเห็นนะครับ คือ Toyota Altis นะครับ 1.8 Hybrid นะเป็น Hybrid ตัวท็อปเลยนะครับเขาเรียกว่า Hybrid ตัวที่ต้องบอกว่าเป็นตัว High แล้วกันเนาะนะครับนะเป็น Hybrid ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าออปชันอย่างเยอะนะครับนะออปชันเยอะมากนะครับ ผมเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคันนี้ก็ราคาเท่าเดิมนะ610,000 บาทนะครับ610,000 บาทนะครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 Hybrid รุ่นท็อปนะครับ ปี 2020 นะครับ ปี 2020 เลยนะครับ ตัวรถได้เป็นสีเหมือน blue นะเหมือนพวก Blue Hawaii Blue Ocean อะไรอย่างนี้นะ มันออกเป็นสีฟ้าๆเขียวๆนะครับนะสีสวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ รอบนี้แต่ว่าราคาเท่าเดิมนะครับ 610,000 บาทนะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเห็นไหมโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟเลี้ยว LED นะครับ แล้วก็โลโก้ด้านหน้านะครับ เป็นโลโก้นูนแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้นูนแบบนี้แน่นอนคันนี้มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ แจ้งเตือนการออกนอกเลน แล้วก็ล็อกเลนล็อกความเร็วตามคันหน้านะครับ แล้วก็ชุดแต่งที่ตัว Minor Change นะครับกันชนหน้า Minor Change นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED แล้วนะครับ พร้อมคิ้วโครเมียมเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ล้อแม็กเป็นตัวสปอร์ตนิดนึงนะ ได้เป็นตัวสปอร์ตนิดนึงนะครับ 1.8 ไฮบริดรุ่นท็อปคันนี้นะครับ เป็นสีเทานะ ผมเรียกสีเทาแล้วกัน มันออกเทาๆฟ้าๆนะครับ นะครับ ล้อแม็กนะเป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้รัดด้วยยางโอตานินะครับ ได้ดิส4ล้อนะครับ ได้เป็นดิส4ล้อนะครับ โลโก้ไฮบริดที่แก้มข้างอยู่ครบ คันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ รถสวยๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ คันนี้มี blind spot นะ คันนี้มี blind spot นะครับที่กระจกนะ แล้วก็มีตัว Heads Up Display ด้วยนะครับที่ยิงขึ้นกระจกหน้ารถเวลาขับขี่นะครับ ต้องบอกว่าหรูหรามากๆ หรูหรามากๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวตรงปลายแบบนี้นะครับ มีตัวระบบ blind spot นะครับมีตัวระบบ blind spot ให้เห็นไหมเนี่ย blind spot นะครับ มีให้เลยใน Corolla Altis นะ จริงๆออปชันเนี่ย เหมือนที่ Camry มีนะ Altis รุ่นนี้มีหมด อัลติสรุ่นนี้มีหมด นะครับใครที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่มีผิดหวังนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ผมขยับรถออกมาเนี่ยมันขึ้นอยู่หน้าจอเลย22กิโลลิตรครับ นะผมบอกแล้วว่าขั้นต่ำจริงอ่ะ20กว่าโลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าจะเอาแบบสวยๆเลยอ่ะมันเกิน25นะมันเกิน25เลยนะถ้าขับแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ได้ torque หนักๆนะครับนะเครื่องยนต์ 1,800 ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นไฮบริด นะครับรถสวยๆทะเบียน1ขอไข่ชช้าง2926คันนี้นะครับไฟท้าย Minor Change นะครับเป็น LED หมดเลย นะครับเป็น LED หมดเลยนะครับคาดหลังก็เป็นโครเมียมนะครับพร้อมกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ นะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้2จุดด้วยสำหรับคันนี้นะครับนะต้องบอกว่ายอมรับเลยนะว่าสีสวยจริง นะครับดูเงาสีนะครับของตัวรถนะครับตั้งแต่กระโปรงแก้มประตูทุกอย่างฝาท้ายนะครับนะดูได้เลยว่าสีสวยมากนะสีสวยมากนะครับกุญแจก็เป็น keyless นะครับไฟทับทิม2จุดด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้2จุดเห็นไหม นะครับแล้วก็ พอ เปิดข้างในเข้ามาดูเนี่ย ฝาท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระสวย นะครับมี แผ่นถาดยางมาให้ด้วยนะครับมีถาดยางมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันติดมากับรถนะครับนะแล้วก็โครงสร้างนะครับด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมครบ นะครับเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับเดิมๆเนียนๆนะครับฝาท้ายเดิมนะครับสวยเลยนะซีลเซิร์ทุกอย่างเดิมหมดนะครับโลโก้นะที่ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน นะครับไฟท้ายออกห้างเลยนะครับไฟท้ายแท้ นะครับด้านท้ายสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้ 1.8 ไฮบริดรุ่นท็อป นะครับ สวยๆกิ๊บๆนะครับเนี่ย โคมไฟท้ายถ้าโคมแท้นะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็กระจกนะครับบานหน้านะครับเป็นโตโยต้านะครับสวยๆปิ๊งๆเลยสีรถสวยมากเนี่ยผมให้ดูใกล้ๆนะครับดูนะเนื้อสี นะครับเนียนกิ๊บเลยนะสีป้ายแดงเลยครับ นะรถปี 20 นะรถมี warranty ศูนย์อยู่นะครับพวกประกันแบตเตอรี่ประกันระบบไฮบริด นะครับยังอยู่เพราะว่าคันนี้ไมล์หลักหมื่น นะครับคันนี้ไมล์หลักหมื่น นะครับประตูสวยปิ๊งนะครับล้อมงล้อแม็กนะครับไม่มีบุบไม่มีเบียดแน่นอนนะครับตัวเบาะภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำจะเป็นโทนสีดำแต่อันติสตัวนี้นะครับจะได้ตัวม่านหลังมาด้วยนะ ม่านหลังมีมาให้นะครับแต่ว่าได้เป็นม่านหลัง manual นะครับ นะไม่ใช่ม่านหลังไฟฟ้านะครับแต่ว่ามีแอร์ตอน2มาให้ นะครับมีแอร์ตอน2มาให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเช็คสีกันนิดนึง นะครับนี่ สีเดิมครับ สีนอกในเห็นไหมสีนอกในเดิมครับดูตรงนิ้วผมนะครับนี่นะครับตัวคีบนะหุ่นยนต์ robot นะครับเขาเพราะสีพวกนี้เขาไม่ได้พ่นเขาจุ่ม เขาคีบเหล็กคีบเขาจุ่มขึ้นมาปุ๊บพอเสร็จรอบนึงเขาก็จะมาพ่นเก็บสีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะมันจะใช้เป็น robot ใช้หุ่นยนต์ทำงานนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยต้องบอกว่า option เนี่ยจัดเต็มหมดเลยนะครับจัดเต็มหมดเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะมีด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับรถปี 20 นะรถเดือน Jan ก็คือมกราปี 20 นะครับตอนนี้ก็4 ปีกว่าๆนะครับแล้วตัวเบาะได้เป็นทรงสปอร์ตนะฮะเบาะอันติสสูงมากเลยนะ สูงจะชนเพดานอยู่แล้วนะสูงมากเลยนะครับ นะเนียนๆเลยคอนโซล minor change ใหม่หมดนะครับ minor change ใหม่หมดนะครับหน้าจอก็จะได้เป็นจอตัวที่เป็นแบบตั้งละ9นิ้ว นะเป็นแบบตั้งเชื่อมต่อบลูทูธ USB นะครับ บลูทูธ USB แล้วก็ใช้สาย HDMI หรือว่าสายเอ้ยไม่ใช่ HDMI ใช้สาย USB เสียบได้นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะเป็นแอร์เป็นออโต้ นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT นะครับ เป็นเกียร์ CVT มีเกียร์ D ก็เกียร์ B นะเป็นหนืดๆนะเป็นเกียร์ low ให้นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ล็อกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีแท่น wireless charge มาให้ มีแท่น wireless charge มาให้นะครับ กับค่าตัว 610,000 บาทนะครับ ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าตัวรถเนี่ยสีพิเศษอยู่แล้ว นะครับ สีพิเศษอยู่แล้ว กระจกเดิมทุกบานนะครับ กระจกเดิมทุกบาน รถสีพิเศษอยู่แล้ว นะครับกุญแจเป็น keyless มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่นะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ดูนะ นะครับ ดูนะ นี่เลยนะดูตัวเบาะ เพราะว่าคันนี้ไมล์80,000ไมล์87,487กิโล นะครับ ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าไม่ยับไม่ช้ำเลยนะครับ เนี่ยเลขไมล์ นะครับไมล์น้อยมากนะครับแต่ออปชันด้านหน้าเรื่องระบบไฟนะครับ ก็จะเป็นเปิดไฟ อัตโนมัติหมดเลยนะครับ เปิดไฟอัตโนมัติหมดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วย เวลาเราเข้าที่มืด นะครับ ไฟสูงมันสาดขึ้นเองเลยนะครับ เวลามันเจออะไรปุ๊บมันก็จะ drop ลงนะครับ นะพวงมาลัยอ่ะเป็น full multifunction นะครับนะ ตัวนี้ก็จะมี ล็อกความเร็วนะครับก็คือตัวนี้ cruise control คือมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ก็เป็น แจ้งเตือนกันชนด้านหน้านะครับ หรือตัว adaptive นั่นเองนะครับ และอันนี้ก็เป็นตัวการแจ้งเตือนการออกนอกเลน เวลาเราขับผ่านเส้นถนนเนี้ยเส้นปากหรือเส้นทึบนะครับ เวลาเราเลี้ยวตัดออกเส้นเนี่ยมันจะเตือน แล้วพวงมาลัยมันก็จะตึ๊ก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 นิดนึง นะครับ นะรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ใครที่ต้องการนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ 1.8 นะครับไฮบริดรุ่นท็อปคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ 062-640-7776 นะครับผมขายราคาเดิมนะครับ 610,000 บาท 610,000 บาทนะครับ ดูฝากระโปรงเป็นไง สวยปิ๊งไหม นะครับ ฝาจงฝาใจทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์มอกทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับ นะตัวรถคันนี้นะครับรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ไม่มีกลับสีตัดแต่งตัวถังแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเดิมเป็นรถหน่วยงานนะครับ แล้วหัวน็อตนะครับฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ ด้านข้างด้านหน้านะครับ เดิมๆกิ๊บๆเบ้าหัวโช้คเดิมหมด นะครับ เนี่ยใหม่จริงคันนี้ ดู ไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยรถใหม่มากนะครับ หัวน็อตคานหน้าตัวบนนะครับ เดิมๆแบบนี้ นะครับห้องเครื่องเป็น 1.8 นะครับ ตรงนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ นะแบตเตอรี่อยู่ข้างหน้านะครับผมเอาติดถ้าแคมรี่แบตเตอรี่อยู่ข้างหลัง นะครับเนี่ยคานคืนทุกอย่างเดิมกิ๊บหมดเลย นะครับนะ610,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะครับ รอคุณอยู่นะครับ กับ Toyota Corolla Altis 1.8 Hybrid รุ่นท็อปสุดเลยนะครับสำหรับคันนี้